บาทหลวงด็อกเตอร์เอกชัย ผู้มีแต่ให้ เปี่ยมความเมตตา บวชเป็นพระสงฆ์ สิบสี่พฤษภา วัดนักบุญเทเลซา เป็นสัตบุรุษ
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
เชิญฟังบทอ่านจากพระวรสารตามการบันทึกของนบุญจร
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
เช้าตรู่วันต้นสัปดาห์ ขณะที่ยังมืด มารีชาวมักดาลาออกไปที่พระคูหา ก็เห็นหินถูกเคลื่อนออกไปจากพระคูหาแล้ว นางจึงวิ่งไปหาซิมอนเปโตรกับศิษย์อีกคนหนึ่งที่พระเยซูเจ้าทรงรักบอกว่า เขานำองค์พระผู้เป็นเจ้าไปจากพระคูหาแล้ว พวกเราไม่รู้ว่าเขานำพระองค์ไปไว้ที่ไหน เปโตรกับศิษย์คนนั้นจึงออกไป มุ่งไปยังพระคูหา ทั้งสองคนวิ่งไปด้วยกัน แต่ศิษย์คนนั้นวิ่งเร็วกว่าเปโตรจึงมาถึงพระคูหาก่อน เขาก้มลงมองเห็นผ้าพันพระศพวางอยู่บนพื้น แต่ไม่ได้เข้าไปข้างใน ซีมอนเปโตรซึ่งตามไปติดๆก็มาถึง เข้าไปในพระคูหา และเห็นผ้าพันพระศพวางอยู่ที่พื้น รวมทั้งผ้าพันพระเศียร ซึ่งไม่ได้วางอยู่กับผ้าพันพระศพ แต่พับแยกวางไว้อีกที่หนึ่ง ศิษย์คนที่มาถึงพระคูหาก่อนก็เข้าไปข้างในด้วย เขาเห็นและมีความเชื่อ เขาทั้งสองคนยังไม่เข้าใจพระคัมภีร์ที่ว่า พระองค์ต้องทรงกลับคืนพระชนมชีพจากบรรดาผู้ตาย พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเทิน เชิญนั่ง
พี่น้องที่รัก พี่น้องคงจะเคยได้ยิน ภัยธรรมชาติ เรื่องแผ่นดินไหว ซึ่งก็เกิดขึ้นบ่อยๆล่าสุดนั้นเกิดขึ้นที่ประเทศชิลี แต่ในวันนี้ อยากจะเล่า เหตุการณ์ แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบหก ปีมาแล้ว ที่ประเทศอาร์เมเนีย เกิดขึ้นในวันที่ เจ็ด ธันวาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ในครั้งนั้นนะครับ มีผู้เสียชีวิตในประเทศอาร์เมเนีย ห้าหมื่นห้าพัน คน ประเทศอาร์เมเนียนั้นอยู่เหนือขึ้นไป ถ้ามองจากประเทศไทยก็จะอยู่เหนือขึ้นไป ออกไปทางประเทศตุรกี ขึ้นไปทางอาเซอร์ไบจัน ประเทศอาร์เมเนียนั้นเป็นประเทศที่มีอากาศก็ค่อนข้างจะหนาวนะครับ ในเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งนั้น มีสองแม่ลูก แม่ชื่อซูซานลูกชื่อกายานี ก็ตึกถล่มลงมา ฝังแม่และลูก อยู่ใต้พื้นดิน ซูซานนั้น ถูกหินทับขา ขยับขาไม่ได้เลย ในขณะที่ลูกสาวของเธอซึ่งถูก ดินทับเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ยังยังไม่ตาย ก็ร้อง แล้วก็บอกแม่ว่าแม่ หนูหิวน้ำ ในท่ามกลางความมืดที่อยู่ใต้ดินทั้งแม่และลูกนั้นแม่ก็คว้า ขวดแยม ซึ่งมันคงจะหล่นลงมาพร้อมกันนั่นแหละครับ เธอคว้า ขวดแยมได้ เธอก็เอาขวดแยมนั้นให้ลูกทั้งหมดเลย ลูกก็ กินแยมซึ่งอยู่ในขวดนั้น บรรเทา อาการหิวน้ำ พอ แยมหมด สองวันต่อมานะครับ ลูกสาวก็ตะโกนอีกแม่หนูหิวน้ำ ตอนนี้แยมหมดแล้ว แม่ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ก็เลยถอดเสื้อของตัวเองนี่แหละ คลุมให้ลูก คือไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ เอาเสื้อแม่คลุมให้ลูก เพื่อว่าลูกจะจะได้มีความอบอุ่น ซูซานนะครับผู้เป็นแม่ก็อ่อนเพลีย มือเท้าก็เริ่มขยับไม่ไหวแล้วนะครับแต่ว่าก็พยายามเพราะว่าเธอคิดว่า ยังไงเสีย แม้เธอตายลูกสาวเธอจะต้องรอด ที่สุดนั้นนะครับ ลูกสาวก็ร้องอีก แม่หิวน้ำแม่ก็ตั้งสตินะครับที่จะทำยังไงดี เธอมีประสบการณ์ในการดูสารคดีสำรวจโลก ว่าในสถานการณ์อย่างเนี้ย ทำยังไงจะเอาชีวิตรอด อย่างน้อยเธอไม่รอดแต่ว่าคนที่เธอรักมากที่สุดคือลูกเนี่ย ต้องรอด ที่สุดนั้นนะครับเธอก็คว้าอะไรอยู่ข้างๆเนี่ยแล้วเธอก็ไปเจอเศษกระจก เธอก็เอากระจกเนี่ยนะครับมาจิ้ม ที่นิ้วชี้ของเธอ แล้วเธอก็เอานิ้วชี้ของเธอเนี่ย ใส่ปากลูก ลูกก็ดูดเลือดของแม่ เพื่อที่จะบรรเทา ความหิวน้ำ แล้วก็เหตุการณ์อย่างนี้ก็เกิดขึ้นตลอด ทุกครั้ง ที่ลูกร้องหิวน้ำ เธอก็จะเอา เศษแก้วเนี่ยนะครับเศษกระจกน่ะมากรีดตัว ของเธอผู้เป็นแม่ แล้วก็ให้ลูกดูดเลือด จากตัวของเธอเพื่อว่าลูกจะได้มีชีวิตอยู่ พี่น้องที่รัก แปดวันต่อมา ซูซานแล้วก็ลูกสาวได้รับความช่วยเหลือ ออกจาก ใต้ ที่เธอถูกแผ่นดินทับนะครับแม้ว่าเธอจะเสียขา แต่ว่าเธอ ก็รอดตายพร้อมกับลูกสาว พี่น้องที่รัก เราเห็นความรักของแม่ใช่ไหมครับ แม้ว่าจะอยู่ใต้พื้นดิน ตัวเองรอดไม่รอดไม่รู้แหละ แต่ลูกสาวต้องรอด ให้ทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่ชีวิตแม้แต่เลือด ของแม่ แม่ให้ได้ทุกอย่าง คุณพ่ออ่าน สิ่งที่มันเกิดขึ้นนี่นะครับก็รู้สึก สะเทือนใจ แล้วก็รู้สึกว่า แม่คือบุคคลที่รักลูก มากที่สุด ตอนนี้มาเข้าเรื่องของพระเยซูคริสต์เจ้า พี่น้องที่รัก ถ้าถามพี่น้องว่า หลังจากที่พระเยซูคริสต์เจ้ากลับคืนชีพ ใคร คือบุคคลแรก ที่ได้พบกับพระเยซูคริสต์เจ้า ในสภาพที่พระองค์กลับคืนชีพ พระวรสารทั้งสี่นะครับ ได้บันทึก แม้แต่พระวรสารในวันนี้ โดยนักบุญจร บันทึก บันทึกว่า ในวันต้นสัปดาห์คือเช้าวันอาทิตย์ หลังจากที่พระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จกลับคืนชีพเนี่ย มีหญิงคนหนึ่งคือมารีชาวมักดาลา ไปที่พระคูหา แล้วก็เห็นหินที่พระคูหา เปิดออก พระคูหาว่างเปล่า แต่ถามว่า มารีชาวมักดาลาเนี่ยเป็นคนแรกไหม ที่ได้พบกับพระเยซูคริสต์เจ้า หลังจากที่พระองค์กลับคืนชีพ พี่น้องที่รัก คุณพ่อเองมีความสุขมากนะครับเวลาที่เตรียมเทศ ก็ได้ไปเจอบทเทศบทหนึ่ง บทเทศบทนี้ได้ขึ้นต้นว่า นักบุญเปาโลได้เขียนเอาไว้ ว่า อัศจรรย์ต่างๆที่พระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงกระทำนั้น เขาไม่ได้บันทึกทั้งหมด เขาไม่ได้บันทึกทั้งหมด เขาจะเลือกบันทึกบางส่วนเท่านั้น เพราะฉะนั้นอัศจรรย์บางอย่างนั้นหลุดไปไม่ได้บันทึก และถ้าบันทึกอัศจรรย์ทั้งหมดนั้นคงไม่มีหนังสือเล่มไหนที่จะบรรจุอัศจรรย์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้ทั้งหมด ที่สุดนั้น ก็ได้พบว่า พระสันตะปาปา จอห์นปอนที่สอง ซึ่งจะได้รับการสถาปนาเป็นนักบุญในวันอาทิตย์หน้านี้นะครับ ได้เขียนเอาไว้นะครับ ได้เขียนเอาไว้แล้วก็น่าทึ่งมากอ่านแล้ว ขนลุกเลยนะครับ สันตะปาปาเขียนเอาไว้ว่า แม้ว่าพระวรสารทั้งสี่จะบันทึก ไว้ว่าอย่างไร แต่ตัวของพระองค์เองเชื่อว่า บุคคลแรก ที่พระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จไปหาหลังจากกลับคืนชีพ คือ แม่ของพระองค์ แม่พระ เป็นคนแรก ที่ได้พบกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าหลังจากที่พระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จกลับคืนชีพ ไม่ใช่มารีชาวมักดาลาเป็นคนแรก แล้วก็มีเหตุผล ที่สำคัญ ที่บ่งบอกว่า แม่พระ เป็นคนแรก ที่ได้พบกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เหตุผลประการแรกก็คือว่า แม่พระ คือผู้หญิงที่อยู่ใกล้ชิด กับพระเยซูคริสต์เจ้ามากที่สุด ในลมหายใจเฮือกสุดท้าย ก่อนที่พระเยซูคริสต์เจ้าจะสิ้นพระชนม์ ความผูกพันระหว่างแม่ลูกสองคนนี้ลูกชื่อเยซูแม่ชื่อมารีเป็นความผูกพัน ตั้งแต่ มีชีวิตจนกระทั่งสิ้นชีวิตและเมื่อกลับคืนชีพแล้วความผูกพันนั้นยังคงอยู่เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่พระเยซูคริสต์เจ้าจะเสด็จไปหาคนอื่น บุคคลแรกที่พระเยซูเจ้าคิดถึงและจะต้องแจ้งข่าวดีในการกลับคืนชีพของพระองค์คือพระแม่มารี นี่เป็นการแสดงให้เห็นว่า พระเยซูคริสต์เจ้านั้น เป็นลูกที่มีหัวใจเหมือนแม่ เวลามีความทุกข์ แม่อยู่ใกล้ชิดลูก เพราะฉะนั้นเวลาที่ลูกมีความชื่นชมยินดีก็จำเป็นที่จะต้องแจ้งให้กับแม่ ได้รู้เรื่องก่อน เพราะฉะนั้นเราจึงมั่นใจนะครับว่า แม่พระคือบุคคลแรก ที่พระเยซูคริสต์เจ้าได้ประจักษ์ให้เห็น หลังจากที่พระองค์เสด็จกลับคืนชีพ เหตุผลประการที่สองพี่น้อง เหตุผลประการที่สอง ที่เรามั่นใจว่า แม่พระ ได้พบกับพระเยซูคริสต์เจ้า ก่อนคนอื่น เราสังเกตตอนไหน เราสังเกตเห็นตอนที่ ในพระวรสารในวันนี้แหละ ที่มารีชาวมักดาลา ไปที่พระคูหา เธอไปกับผู้หญิงคนอื่นๆเพื่อที่จะไปพบกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า แต่ไม่มีชื่อพระแม่มารี ซึ่งเป็นมารดาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ทำไม ก็เพราะว่าแม่พระพบกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าแล้ว เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องเดินทางไปพบกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่พระคูหาอีก ไม่มีเหตุผลที่จะต้องไปเพราะว่าพบแล้ว เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น นี่เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ นี่เป็นความผูกพันของแม่กับลูก แม่ที่ชื่อมารี และลูกที่ชื่อ พระเยซูคริสต์เจ้า เพราะฉะนั้นความผูกพันนี้เกิดขึ้นจากความรัก ความรักที่ลูกเองก็ให้ได้แม้กระทั่งชีวิตกับแม่ และแม่เองก็ให้ได้แม้กระทั่งชีวิตแก่ลูก เพราะฉะนั้นความรักของแม่นั้นเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ พี่น้องที่รัก อยากจะพูดถึงบุคคลที่สอง ที่ได้พบกับ พระเยซูคริสต์เจ้าคือมารีชาวมักดาลา เดี๋ยวมารีชาวมักดาลาจะน้อยใจ ว่าแหมคุณพ่อเอกชัยก็ยกย่องแต่แม่พระอยู่นั่นแหละ เพราะว่าคนส่วนมากเข้าใจว่ามารีชาวมักดาลาเป็นคนแรก มารีชาวมักดาลาเป็นคนที่สองที่ได้พบกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ถามว่ามารีชาวมักดาลาเป็นใคร น่าสนใจนะพี่น้อง น่าสนใจมาก มารี ชาวมักดาลา ชาวมักดาลาก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นคนที่มาจากเมืองมักดาลา เมืองมักดาลานั้นเป็นเมืองที่อยู่แคว้นเดียวกันกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับก็คือแคว้นกาลิลี ถามว่ามารีชาวมักดาลานั้นมีประวัติความเป็นมาอย่างไร มารีชาวมักดาลานั้น ตอนที่พระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จมา มารีชาวมักดาลาป่วย ภาษาในพระคัมภีร์บอกว่ามีจิตชั่วสิงเธออยู่ คนเราเวลาสติสตังไม่ดี เวลาจิตชั่วสิงอยู่ หรือภาษาในปัจจุบันเขาบอกว่าคนสติสตังไม่ดีคนไม่เต็มคนบ้าคนอะไรต่างๆก็แล้วแต่ แล้วแต่คำที่เราจะใช้ คนพวกนี้เป็นคนที่ สังคมอ่ะรังเกียจ บางทีถ้าเป็นสมัยนี้ก็คือเอาไปไหนครับเอาไปโรงพยาบาลคนบ้าบ้างเอาไปรักษาที่จิตเวชบ้าง ไม่มีใครให้เครดิต แต่วันหนึ่งมีคนพาเธอมาหาองค์พระเยซูคริสต์เจ้า และพระเยซูคริสต์เจ้าก็ขับจิตชั่ว ออกจากตัวเธอ พี่น้อง คนที่มีความทุกข์มาก เมื่อได้รับความช่วยเหลือ เขาก็ยิ่งรักคนที่ช่วยเหลือเขามาก จากวันที่มารีชาวมักดาลาได้รับความช่วยเหลือจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าแล้ว เธอได้ออกจากบ้าน ที่มักดาลาและก็ได้ติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าจนถึงยอดเขากัลวาริโอและในประวัติลึกๆนั้น มารีชาวมักดาลาเป็นคนที่ ร่วมในพิธีปลงศพพระเยซูคริสต์เจ้า นำศพพระเยซูคริสต์เจ้าไป ฝังที่พระคูหา และวันนี้รองจากแม่พระเธอไปแต่เช้าเพื่อที่จะไปพบกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เห็นไหมครับ ชีวิตของคนที่ได้รับความรัก ก็ตอบแทนความรักกับคนที่ให้ความรัก เธอแม้ว่าชีวิตนั้น จะชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน จะล้มจะถูกประณาม ถูกสังคมรังเกียจแต่เธอก็กลับมาได้ เพราะว่าเธอได้พบกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าและเมื่อพระเยซูเจ้าช่วยเธอเธอก็ติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเธอไม่ใช่คนเนรคุณ อีกประการหนึ่งในพระวรสารในวันนี้ เราจะเห็นว่าเมื่อมารีชาวมักดาลา พบว่า พระคูหาถูกเปิด พระศพพระเยซูคริสต์เจ้าไม่อยู่ในนั้นแล้วแต่ตอนนั้นเธอยังไม่รู้ว่าพระเยซูคริสต์เจ้ากลับคืนชีพ ที่สุดนั้นเธอรีบวิ่งมาหา เปโตรแล้วก็จอห์น พี่น้องที่รัก สังเกตว่า เรื่องเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์เจ้าที่เธอรู้ เธอไม่ได้เก็บเอาไว้คนเดียว เธอรีบนำข่าวนั้นมาบอก กับเปโตรและก็กับศิษย์ที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงรัก นั่นก็คือว่า เป็นนักแพร่ธรรมตั้งแต่วันนั้นเลย เรื่องอะไรเกี่ยวกับพระเยซูเจ้ามาบอกให้ทุกคนรู้ไม่ได้เก็บเอาไว้คนเดียว เพราะฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นคริสตชนเราควรที่จะมีจิตตลมเช่นเดียวกับมารีชาวมักดาลา และที่สุดนั้นเธอก็ได้พบกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ตอนแรกเธอพบเธอก็ไม่รู้เธอคิดว่าเป็นคนสวนบ้าง เป็นใครบ้างก็ไม่รู้แต่ที่สุดนั้น พระเยซูคริสต์เจ้าก็บอกว่าเป็นเราเอง เพราะนั้นพี่น้องที่รัก ชีวิตของคนที่ดูเหมือนว่าจะล้มเหลวแต่เมื่อได้พบกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าแล้วพระเยซูคริสต์เจ้าทำให้ชีวิตของเธอนั้น ดีขึ้น ประการต่อมาถ้าเราดูนะครับ เราจะเห็นว่าเปโตร กับศิษย์ที่พระเยซูเจ้ารักวิ่งไปที่พระคูหา พระศาสนจักรตีความอย่างนี้ครับ สองคนวิ่งไปด้วยกัน แต่คนหนึ่งที่ชื่อจอห์นเนี่ย วิ่งเร็วกว่าเปโตรเพราะว่าหนุ่มกว่า วิ่งไปถึงที่พระคูหาก่อน จอห์นนั้นได้ชื่อว่าเป็นศิษย์ที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงรักเพราะฉะนั้นจอห์นจึงเป็นตัวแทนของความรัก ความรัก ไปถึงก่อน ไปถึงที่พระคูหาก่อน เปโตรซึ่งอายุมากกว่าวิ่งช้ากว่า เป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อ เพราะว่าพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เคยบอกว่า เปโตร เราจะตั้งพระศาสนาจักรบนความเชื่อของท่าน เพราะฉะนั้นนักบุญเปโตรจึงเป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อ นักบุญจรเป็นสัญลักษณ์ของความรัก ความรักกับความเชื่อไปด้วยกันแต่ความรักไปถึงก่อน ความเชื่อไปถึงที่หลัง แต่ว่าเมื่อไปถึงแล้วความรักนั้นไม่กล้าที่จะเข้าไปในพระคูหา พระคูหา จะเข้าไปได้ ต้องรอความเชื่อ เพราะฉะนั้นความเชื่อจึงเป็นกุญแจเปิดประตูเข้าสู่พระศาสนาจักรเชกเช่นเดียวกันกับนักบุญเปโตรเป็นผู้ที่เข้าไปในพระคูหาก่อนแล้วนักบุญจรจึงตามเข้าไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในพระศาสนาจักร ในจิตอารมณ์ของเราแต่ละคนความเชื่อกับความรัก ต้องไปด้วยกัน จะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ได้ พี่น้องที่รัก ในฐานะที่เราเป็นคริสตชนเรามีความเชื่อใช่ไหมครับ เราเชื่อว่าพระเยซูคริสต์เจ้า ทรงกลับคืนชีพเราเชื่อว่ามีองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ถ้าหากว่าความเชื่อที่ไม่มีการปฏิบัติ เป็นความเชื่อที่ตายแล้ว ความเชื่อจะต้องปฏิบัติออกโดยแสดงเป็นความรัก ความเชื่อที่มีความรัก เป็นสิ่งหนุนทำให้ความเชื่อนั้นเป็นความเชื่อที่กินได้ เป็นความเชื่อที่มีชีวิตชีวาเป็นความเชื่อที่สัมผัสได้ เพราะฉะนั้นเรามาวัดเราบอกเราเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเราเชื่ออย่างนั้นอย่างนี้ แต่เวลาที่เราออกไปเราไม่ได้ปฏิบัติความรักตามที่เราเชื่อเลยความเชื่อนั้นก็เป็นความเชื่อที่เหี่ยวแห้ง เป็นความเชื่อที่ ไม่มีประโยชน์ สุดท้าย อยากจะฝากพี่น้อง เราจะเห็นว่าก่อนที่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์จะสิ้นพระชน หรือแม้แต่สิ้นพระชนแล้ว บรรดาผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองก็ ปล่อยข่าวนะครับ บอกว่าเยซูนั้น เป็นนักโกหก เยซูนั้นเป็นนักสร้างภาพ เพราะฉะนั้นการที่บอกว่า ตายแล้วสามวันจะกลับคืนชีพ ไม่จริงหรอก ก็ส่งทหารไปเฝ้าที่ปากพระคูหา ปรากฏว่าพอเช้าวันอาทิตย์นะครับ พระเยซูเจ้าเสด็จกลับคืนชีพโอ้ทหารนี่ตาเหลือกเลยนะครับ วิ่งเข้ามาในเมืองมาบอกเจ้านายว่าโอ้พระเยซูเจ้ากลับคืนชีพจริงๆเจ้านายที่อยู่ในเมืองก็บอกว่าเองอย่าไปพูดความจริงนะเองเก็บเอาไว้ ก็จ่ายเงินให้กับทหารเพื่อที่จะบิดเบือนความจริง คุณพ่อจึงบอกว่า ความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตาย ความจริงอาจจะถูกอำนาจมืด ปิดบังเอาไว้ แต่ปิดบังเอาไว้ได้แค่ชั่วคราว ที่สุดความจริงก็ปรากฏ ความจริงที่เราเชื่อว่า เป็นนิรันดรก็คือความจริงที่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ได้เอาชนะ บาปและความตาย โดยการกลับคืนพระชนมชีพ และเป็นอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในบรรดาอัศจรรย์ทั้งหลายขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า วันนี้เราฉลองปัสกา ฉลองการที่พระเยซูคริสต์เจ้าข้ามพ้นบาปและความตายโดยการกลับคืนพระชนมชีพและเป็นความจริง ที่จริงมากที่สุดและไม่มีใครจะปิดบังได้ My brothers and sisters in Christ, today we are celebrating the Easter Sunday. The liturgy presents us some reflection. Christ is risen. I'd like to share some thoughts with you. To whom did Jesus appear first after he rose from the dead? The Gospels give different accounts, but Pope John Paul the Second said, it is legitimate to think that Mary, mother of Jesus, is the first person who saw Jesus after his resurrection. The reason why she did not accompany the woman to the tomb early on the Easter Sunday morning is probably because she had already seen Jesus risen. The resurrection of the Lord Jesus Christ is the basis of our Christian faith. All the basic doctrines of Christianity are founded on the truth of it. On this feast day, we joyfully celebrate the glorious resurrection of our Lord Jesus Christ. It is the greatest and the most solemn feast in the Church. For the resurrection of the Lord Jesus Christ is the greatest of all miracles. It proves that Jesus Christ is truly God. It is the feast of joy and triumph. It is the feast of Jesus' victory over sin and death. It is the feast of Jesus freeing us from the bondage of sin and death. It is the feast of Jesus transforming us and making us a new creation. He gives us a new heart and a new life in the Holy Spirit.
Today, we solemnly celebrate Easter and joyfully acclaim, the Lord is risen indeed. Let us rejoice and be glad. And this is the good news of today. May God bless you all. ขอพระเจ้าอำนวยพรเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน